สวัสดีค่ะ ท่อนพันธุ์มัน ห้า นาทีค่ะ ตัวนี้เป็นมัน ห้า นาทีที่ทางสวนตัดจากต้นพันธุ์ของทางสวนเองเลยนะคะ สังเกตว่าเป็นมัน ห้า นาทีก้านแดงนะคะ สังเกตที่ก้านใบของเขาค่ะ มัน ห้า นาทีชุดนี้ค่ะ เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่ อยู่ที่ถนนพี่บูลละเอียดค่ะ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ท่อนพันธุ์ชุดนี้สมบูรณ์นะคะ ต้นแม่พันธุ์สมบูรณ์เลยค่ะ ดูขนาดของเขาค่ะ ขนาดใหญ่มาก มัน ห้า นาทีก็มีพี่ๆหลายท่านนะคะ สนใจสอบถามกับทางสวนเข้ามาเยอะค่ะ ติดต่อ ให้ทางสวนตัดให้เพื่อนำไปปลูกที่สวนก็เยอะนะคะ ตัวนี้ปลูกง่ายค่ะ โตเร็ว เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามค่ะ เกี่ยวกับ ท่อนพันธุ์มัน ห้า นาทีนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ